น้ำตอนนี้ก็ทยอยขึ้นอย่างเร็วเป็นบางวันช้าเป็นบางวัน นะก็ระดับตอนนี้ก็อยู่ที่เขาเรียกอะไรอ่ะ ห้าจุดสาม เมื่อเช้าเนี่ยนะก็ประมาณสักเมตรห้าสิบก็ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะถึงถนน หน้าโฮงครัว นะเป็นปกติอยู่ละแถวบ้านม่วงแต่นั้นมันต่ำสุดของเรานะตอนนี้น้ำก็ทยอยขึ้น แต่ว่าปีนี้มันก็เหนื่อยน้อยลงเพราะว่าเราเก็บอะไรกันเยอะแล้วก็เก็บมาหลายปีแล้ว <laughs> ก็เลยเหนื่อยน้อยลงนะค่อยๆทยอยเก็บนั่นเก็บนี่นะตู้ไฟฟ้าตู้อะไรเนี่ยก็มีแพกสิกรรมที่จะต้องรอ ปลดปลดท่อปลดท่อปลดสายไฟแล้วก็ดึงเขาฝั่งมาเถอะ
ค่ะ เอ่อ ปริมาณน้ำคาดว่าสถานการณ์ต่างๆ ท่านว่ามันจะประมาณไหนคะปีนี้
ทางไอ้ที่เขาทำเกี่ยวกับด้านนี้โดยตรงเลยเนี่ยที่เขาทำประเมินสถานการณ์อะไรเขาก็บอกว่าฝนมันจะมาเยอะช่วงสิงหากันยาช่วงนั้นก็จะน้ำเยอะนิดนึงแต่เราก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นสถานการณ์ ที่น้ำเยอะนะปีนี้นะช่วงที่ผ่านมาน้ำมันแรงเนี่ยตอนนี้น้ำมันเยอะ นะมันก็มาเต็มๆนะยิ่งร้อยเอ็ดเอยขอนแก่นเอยข้างบนเราเนี่ยชัยภูมิแถวนั้นน้ำเต็มหมดละค่อยๆทยอยมาแล้วก็ทางจีนเขาก็เปิดเขื่อนสามผาเขาเต็มที่ที่จะลงโขง นั้นตอนนี้ก็แต่ว่าไอ้ ปากมูลเรานี่เปิดตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดเดือนที่แล้วแล้วนะเปิดแบบปล่อยเต็มที่นะแต่เนื่องจากฝนที่มารอบที่แล้วเนี่ยมันเยอะก็เลยทยอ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 ยมานะฝ่ายตรงนั้นฝ่ายตรงนี้แตกบ้างเล็กน้อยไม่มีปัญหาอยู่แล้วสบายสบายจะเข้าสู่โหมดภาวะปกติของบ้านลาดเราละ
ค่ะ
โอเคเตรียมเล่นน้ำกันสาธุ
ขอบคุณ
สบายดีน้ำท่วม
สบายดีน้ำท่วม